สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ชื่นชอบการปลูกกล้วยไม้ทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับการนำมาชมกล้วยไม้พันธุ์แท้สวยๆนะครับ วันนี้กล้วยไม้ที่ผมจะนำมาชมกันก็คือ เอื้องสายไหมนะครับ สีหวานๆสวยงามมากๆเลยนะครับ เอื้องสายไหมนะครับ มีหลายชื่อนะครับ เช่น เอื้องสายเชียงใหม่ครับ เอื้องสายล่องแล่ง แล้วแต่พื้นที่นะครับในการเรียก โดยเอื้องสายชนิดนี้นะครับ เป็นเอื้องสายที่เลี้ยงได้ทุกพื้นที่นะครับ สามารถให้ดอกได้ในพื้นที่ราบ เป็นเอื้องสายพันธุ์แท้ที่เลี้ยงง่ายมากๆเลยนะครับ โดยเอื้องสายเชียงใหม่กอนี้นะครับ เป็นไม้จากแหล่งของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ให้ดอกสีหวานสวยงามมากๆเลยนะครับ เอื้องสายไหมหรือว่าเอื้องสายเชียงใหม่นะครับ เป็นเอื้องสายที่ได้รับความนิยมในการปลูกเลี้ยงนะครับ เนื่องจากว่าเป็นเอื้องสายหรือว่าหวายพันธุ์แท้ของป่าในประเทศไทยนะครับ ที่ปลูกเลี้ยงง่ายและให้ดอกครั้งละเยอะๆครับ หรือว่าให้ดอกพลูนั่นเองครับ ทำให้เกิดความสวยงามเวลาที่เขาให้ดอกนะครับ โดยเขาจะทิ้งใบก่อนให้ดอกนะครับ เป็นลักษณะสำคัญของเอื้องสายโดยทั่วไปในประเทศไทยนะครับ ที่เวลาเขาจะออกดอกเขามักจะทิ้งใบก่อนนะครับ เมื่อเข้าสู่ฤดูร้อนนะครับ เอื้องสายก็จะทยอยแทงตาดอกและให้ดอกออกมาอย่างพลูสวยงามแบบนี้นะครับ ดอกของเขาสวยมากๆเลยนะครับ ดอกดกมากๆครับ เอื้องสายไหมกอนี้นะครับ ผมปลูกเลี้ยงไว้ประมาณสองปีแล้วนะครับ เขาออกดอกให้ชมทุกปีนะครับ เป็นการให้ดอกที่สวยงามและดกมากๆครับ ยิ่งถ้าเราเลี้ยงให้กอสมบูรณ์ เส้นของเขาก็จะใหญ่และยาวมากๆครับ ดอกของเขาก็จะออกตลอดทั้งสายแบบนี้เลยนะครับ สีสวยนะครับ ดอกของเขาเมื่อเริ่มบานวันแรกหรือว่า กำลังแย้มบานนะครับ ดอกของเขาก็จะมีสีเขียวนะครับ ปาก ดอกจะออกเป็นสีเขียวๆ หลังจากบานไป สองถึงสาม วันนะครับ ดอกเขาก็จะค่อยๆสีเข้มเป็นสีขาวอมชมพูแบบนี้นะครับ สวยงามมากๆนะครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการปลูกกล้วยไม้ตระกูลหวายพันธุ์แท้นะครับ โดยเฉพาะตระกูลเอื้องสาย จะต้องมีเอื้องสายชนิดนี้ติดบ้านไว้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นเอื้องสายที่ปลูกเลี้ยงง่ายให้ดอกสวยงามครับ กอใหญ่มากๆเลยนะครับ กลิ่นของเขาก็จะมีกลิ่นที่หอมอ่อนๆนะครับ ดอกจะส่งกลิ่นหอมในช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นนะครับ แต่จะหอมอ่อนๆ จะไม่ได้หอมแรงเหมือนตระกูลสายหลวงหรือว่าคลั่งนะครับ ตระกูลคลั่งสั้นเขาก็จะให้กลิ่นที่หอมกว่านะครับ แต่แค่เห็นดอกสวยๆก็ชื่นใจแล้วนะครับ สำหรับการปลูกเลี้ยงนะครับ สามารถนำมาเกาะกับต้นไม้นะครับ หรือว่าใส่กระเช้าไม้สัก ปลูกในกระถางให้เขาห้อยลงมาแบบนี้ก็ได้นะครับ สามารถปลูกไว้ในโรงเรือนหรือว่าแขวนไว้ใต้ต้นไม้แบบนี้ก็ได้นะครับ ของผมผมจะแขวนไว้ใต้ต้นมะม่วงนะครับ แบบนี้นะครับ การให้ดอกก็ให้แค่ปีละครั้งนะครับ แต่ให้มาก็ ชื่นใจมากๆครับ เนื่องจากดอกเขาสวยงามมากๆนะครับ การขยายพันธุ์ก็สามารถแบ่งหน่อนะครับ แบ่งหน่อหรือว่าแยกตะเกียงเล็กๆแบบนี้นะครับ เมื่อหลังจากที่เขา ให้ดอกแล้วนะครับ ดอกร่วงเขาก็จะมีการแตกตะเกียงตาม ตาของลำต้นแบบนี้นะครับ เราก็สามารถแยกตะเกียงเล็กๆแบบนี้นะครับ เอาไปทำเป็นไม้กอปลูกขยายได้นะครับ ตะเกียงเล็กๆแบบนี้เขาก็ให้ดอกได้นะครับ เป็นเอื้องสายที่ให้ดอกง่ายมากๆครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ดอกตุ่มๆของเขาก็เยอะมากนะครับ ที่กำลังจะบานครับ เป็นเอื้องสายที่ปลูกเลี้ยงง่ายและพบได้ทุกภาคเลยนะครับ แต่ที่พบเยอะๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาคเหนือของเรานะครับ แถบจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย แม่ฮ่องสอนนะครับ โดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่นะครับ จะพบเอื้องสายชนิดนี้อยู่ตามคาคบไม้โดยทั่วไปนะครับ จึงได้ชื่อว่าเอื้องสายเชียงใหม่ครับ เอื้องสายเชียงใหม่นะครับ เวลาเขาจะบานนะครับ เขาจะบานพร้อมกันฟูเต็มกอเลยนะครับ หากผู้ที่ได้ไปท่องเที่ยวแถบภาคเหนือนะครับ จะเห็นได้ว่าตามต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ เมื่อเข้าสู่ฤดูร้อนเอื้องสายเชียงใหม่ชนิดนี้นะครับ ก็จะให้ดอกเต็มกอเต็มต้นไม้เลยนะครับ ตามคาคบไม้ก็จะเต็มไปด้วยดอกเอื้องสายเชียงใหม่ตัวนี้นะครับ บานเป็นสีชมพูตามคาคบไม้สวยงามมากๆนะครับ และเป็นเอื้องสายที่ปรับตัวกับสภาพแวดล้อมได้เก่งมากๆครับ สามารถให้ดอกได้ในพื้นที่ราบครับ ปลูกเลี้ยงได้ทั่วไทยเลยนะครับ เป็นเอื้องสายที่น่าปลูกสะสม สำหรับมือใหม่ก็ปลูกได้นะครับ เป็นเอื้องสายที่ผมอยากแนะนำให้มือใหม่ทดลองปลูกเลี้ยงครับ เนื่องจากว่าจะได้มีกำลังใจในการปลูกนะครับ เขาสามารถแตกหน่อและออกดอกได้ง่ายมากๆนะครับ เป็นเอื้องสายพื้นฐานที่ผู้ที่เริ่มสะสมปลูกเลี้ยง ควรนำมาปลูกนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสะสมต่อไปนะครับ สวยงามมากๆครับ ควรมีติดบ้านไว้นะครับ สำหรับเอื้องสายเชียงใหม่ หรือว่าเอื้องสายไหม สายล่องแล่งนะครับ แล้วแต่พื้นที่ที่เขาจะเรียกกันนะครับ มาชมความสวยของเขากันอีกสักครั้งนะครับ สวยงามมากๆนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมจะพามาชมดอกกล้วยไม้สวยๆกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ